สวัสดีครับรีวิวทดลองขับในคลิปนี้พาสัมผัสกับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดครับจากค่ายบุนไดมอว์บิลิตี้ไทยแลนดครับรถอเนกประสงค์ในกลุ่ม SUV d s e gment คุนไดพาริเสตสำหรับการทำตลาดคุนไดพาริเศตครับเขาจะมีให้เลือก2รุ่นย่อยครับเริ่มจากรุ่น e x c l u s i v e ขับเคลื่นอน2ล้อครับและรุ่นท็อปสุดครับฮาริเ HEADTIVE ขับเคลื่อน4ล้อ a l l h e e l d r i v e ส่วนคลิปนี้ครับเราจะเน้นรีวิวทดลองขับกับรุ่นท็อปคันนี้ครับ p e าริ a d ตเฮ a l l w h e e l d r i v e ขับเคลื่อน4ล้อครับรายละเอียดตัวรถทั้งหมดรวมถึงสมงรรถนะการขับขี่จะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ อกาสได้ทดลองขับบนท้องถนนเป็นครั้งแรกจะเป็นรุ่นท็อปสุดครับบุณไดพาลิเซตในเกรดเพชรทีมขับ,คบเคลื่อนสีล้อโฟอรว,วิครับราคาค่าตัวอยู่ที่2 4 9ล0 0 0สี่แสกาหส่วนอีกหนึ่งทางเลือกครับก็จะเป็น เกตเริ่มต้นครับคุณไดอาร i เซ d เอ็กซ์คูลีขับเคลื่อน2ล้อครับราคาขั้นตัวอยู่ที่2องล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับราคาขั้นตัวก็จะต่างกันประมาณ2 0 0แสนบาทนะครับขับ2กับขับ4ลรวมถึงออปชั่นต่างๆเนี่ยก็จะแตกต่างกัน กำลังต่างๆของเครื่องยนต์ดีเซลรวมถึงอัตราเส้นเปลืองเยียบเพิิมครับขับขี่แบบท่องเที่ยวเดินทางกายสบายๆครับในเบื้องต้นนะครับสถานะการขับขี่ของคุณได้คาริเซตคันนี้ครับเขาจะขับเคลื่อนด้วยกลุ่มพลังดีเซลคอมบันเรวขนาด2.2ลิตรพื้นฐานเดียวกับคุณได a สตารเลียนะครับแต่มีการปรับจูนให้มีกำลังมากขึ้นครับท้งในส่วนของแรง 197แรงมา้าและมีสูงสุด440นิวตันเมตรนะครับกำลังเนี่ยปรับจูนมากกว่าตกสตาเลียพอสมควรนะครับชุดขับเคลื่อนในรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ all wheel drive ขับเคลื่อน4ี่ล้อแบบฟู l l t i m ส่งกำลังผ่านชุดเกียร์อัตโนมัติแบบสปีดโดยเด็นพื้นฐานก็เหมือนกับคุณไดสตาเลียนะในเรื่องของกำลัง,งความแรง มาตาเร่งมาสูนถึงร้อยครับอยู่ที่10.5วินาทีเท่าที่ได้ลองก็ถือว่าตาเร่งช่วงออกตัวช่วงขับขี่ในเมืองเนี่ยมีความแรงอย่างพอเพียงครับสบายๆครับ ข้างใหญ่โตเลยครับความยาวเนี่ยเฉียดเฉียด5เมตรนะครับ4.95ม mm, เมรนะครับเรียกว่าขนาดตัวถังเนี่ยใกล้เคียงกับพวก Mercedes-Benz รุ่นใหญ่ๆอย่าง g l เเลยนะครับแล้วก็มีขนาดใหญ่กว่าคู่แข่งในรถญี่ปุ่นในดีเซกเมนด้วยกันนะครับตัวถังนี้ค่อนข้างใหญ่ทั้งในส่วนของความกว้าง ยาวลงมถึงฐานล้อด้วยนะครับแต่ขับขี่ในเมืองช่วงแรกเนี่ยนะถือว่าให้ความคล่องตัวค่อนข้างใช้ได้เลยครับทั้งในส่วนของการขับขี่เป็นเลนช่วงเขาเลี้ยตำนะฮะัสมีวงเลี้ยวเขาก็ค่อนข้างที่จะแคบนะครับ5.9เมตรให้ความคล่องตัวใช้ได้ครับขับขี่ในเมืองช่วงนี้ก็รถค่อนข้างหนานแน่นครับติดตะกอนยกเปลี่ยนเลน ฟิกแท็กต่างๆเนี่ยก็ให้ความคล่องตัวดีน้ำหนักพวงมาลัยเป็นพาวเวอร์ไฟฟ้าก็อยู่ในเกณฑ์เบานะครับไม่ได้หนักไม่ได้ตึงมือนะครับก็ขับขี่ในลักษณะของรถยนต์นั่งนะครับประเภท SUV ยล่ะพวงมาลัยก็มีน้ำหนักที่เบาควบคุมง่ายนะครับแต่ไม่ได้ถึงกระเบาวิวนะฮะตรงนี้พวงมาลัยก็สามารถปรับสูงต่ำเดินหน้าถอยหลังได้นะครับเป็นระบบแมนนวล ร่วมขับขี่ในเมืองความเร็วต่ำครับตามสภาพการจราจรอ,อัตราสิ้นเปลืองช่วงนี้ก็เป็นไปตามมาตรฐานเครื่องยนต์สันดาปดีเซลครับใช้ความเร็วต่ำมีรถติดสลับหยุดนิ่งเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองก็อยู่ประมาณ10.7กิโลเมตรต่อลิตรนะครับอัตราสิ้นเปลืองก็จะแปรผันตามสภาพการจราจรตามความเร็วที่เพิ่มมากขึ้นนะครับทีนี้ผมลองดูแล้วคันนี้ นอกจาก,กระบบขับเคลื่อนสีล้อแบบ f o d ยู i นะฮะเขาจะมีโหมดการกับขี่ให้เลือกด้วยนะครับบริเวณคอนโซลกลางนะฮะจะมีทั้ง Eco นะครับ Comfort นะครับพอบิดไปที่ Comfort เนี่ยหน้าจอก็จะเปลี่ยนสีสันเป็นสีขาวเป็นสีเงินนะครับเปลี่ยนเป็น Eco หน้าจอก็จะเป็นสีฟ้านะฮะแล้วก็บิดไปส p o r อร์นะครับแผงหน้าปัดซึ่งเป็นจอสีขนาด12.3นิ้วเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีแดงออกส้ม,สม อันนี้ก็เปลี่ยนไปในลักษณะของโหมดการขับขี่เพิ่มโหมดสปอร์ตไปเนี่ยก็เพิ่มความแล้วใจด้วยขันเร่งก็รู้สึกว่าจะตื่นมากขึ้นด้วยนะครับเดีย๋ยวไปลองกันอีกทีหนึ่งนะะนอกจากนี้ในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ all w h e drive เกาจะมี terrain mode ให้เลือกด้วยนะครับเป็นโหมดลุยๆนะฮะทั้งการเลือกขับขี่ในถนนเปียกการลุยทรายสโนวมัดนะฮะแซน ก็มีให้เล่นนะฮะก็เป็นฟังก์ชันที่เหมาะกับสายลุยหน่อยนะครับอันนี้ก็สามารถเลือกใช้งานได้ตามสภาพเส้นทางแต่เดี๋ยวต้องลองอีกทีครับว่าถ้าเราไปลุยจริงๆจะลุยหนักจะไปได้ล่องตัวจะผ่านสภาพเส้นทางออฟโรดหนักๆได้สักแค่ไหนแต่ในเบื้องต้นเนี่ยหมด ที่รองรับสายลุยเนี่ยก็มีมาให้สําหรับรุ่นนี้นะครับส่วนชุดเกียร์ใกล้ๆก,ก,กับสวิตช์ปดกันกับขี่เกียร์เขาก็ดูไฮเทคดีนะครับเป็นใช้สวิตช์ปุ่มควบคุมนะครับทั้ง D N R แล้วก็ P กดปุ่มทั้งหมดนะครับถือว่ามีความทันสมัยดีแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับฟังก์ชันในเรื่องของการขับขี่ก็มีทั้ง ออโต้เบรโพอเบรกมือไฟฟ้าก็มีปกตินะครับในส่วนผู้ขับพวงมาลัยก็ดูล้ำสมัยดีครับภุ้มด้ดยหนังเป็นสีเบจคลับกับสีสันภายในรถนะครับด้านหลังพวงมาลัยก็มีแพดเดิลชิปมาให้ด้วยนะครับเพิ่มความเลือใจเพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่ระสานกรกับเกียร์อัตโนมัติ8สปีดนะฮะทาวาเชนเกียร์ ลงไปถึง3ถึง2องเปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวลดีครับจังหวะที่เราเปลี่ยนเลนเปลี่ยนช่องทางจราจรเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยครับเขาจะมีกล้องแล้วก็แสดงภาพที่แผงนับปัดด้วยทางด้านซ้ายด้านขวาเลย ก็ถ้ามีรถตัดผ่านนะครับในตำแหน่งจุดอับสายตาก็จะมีเสียงสัญญาณเตือนนะครับตรงนี้ก็เป็นระบบไบสปอร์ตเตือนจุดอับสายตานะครับเตือนกันทั้งเสียงแล้วก็มีภาพประกอบที่แผงหน้าปัดด้วยอันนี้ดีเลยครให้อารมณ์แบบไฮเทคแล้วก็เพิ่มความปลอดภั ฐานเนี่ยโครงสร้างตัวถงังเขาเป็นแบบโมโนโค็อกแหละเหมือนรถยนต์นั่งปกติแหละวงล่างด้านหน้าเขาจะเป็นแบบไมโครสันสตักนะครับด้านหลังเป็นแบบมันจะลิงนะครับการเซตอัพเท่าที่ได้ขับขี่ทั้งในเมืองแล้วก็ช่วงถนนโล่งนะครับช่วงล่างถือว่าเน้นความนุ่มนวลขับสบายเป็นหลักเลยนะครับช่วงล่างมีความนุ่มมีความกระชับมีความเฟิร์มนะครับถือว่าเป็นรถขนาดใหญ่ที่ขับได้นุ่มขับได้สบายคันหนึ่งเลย ผ่านคอสะพานนะครับการเก็บร้อยต่อ,อการกระเด้งกระดอนเนี่ยเกิดขึ้นน้อยช่วงล่างถือว่าเซ็ตออกมาได้ดีเลยช่วงความเร็วเกินร้อยขึ้นไปฮะช่วงล่างก็ถือว่ให้ความมั่นคมนะครับไม่มีวู่ว่าครับถือว่ามีความนุ่มกระชับหนักแน่นเซฟได้เหมาะสมกับ ลคลิกลักษณะของตัวรถนะช่วงล่างถือว่าดีเลยการหยุดหรือชะลอรถนะครับดิสเบรกก็เป็นแบบสี่ล้อเทนะ่าที่เบรกในช่วงความเร็วต่ำนะครับน้ำหนักเบรกก็ถือว่าค่อนข้างเป็นธรรมชาติครับังหว่าจับเบรกไม่ได้ลึกไม่ได้ตื้นเกินไปถือว่าทำความคุ้นเคยได้ง่ายครับเบรกได,ได้ค่อนข้างดี เบรกเราไม่หัวทิ่มหัวต่ำนะครับกอนทนเบรกได้ดีแต่ช่วงความเร็วสูงๆน้องกดเบรกนหนักยังไม่ได้ลองนะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะครับส่วนต,ตัวช่วยเสริมในเรื่องของความปลอดภยัยนอกจากระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะครับ ABS EBD ช่วยควบคุมคยภาพก่อนลงตัว E.S.P. ต่างๆเนี่ยก็มีมาครบนอกจากนี้ก็มีระบบความปลอดภัยยุคใหม่นะครับที่คุณใดเรียกว่าสมาร์ทเซนในรุ่นทรอปคันนี้ก็อัดมาเต็มพิกัดครับหลักๆนะครับที่มีความจำเป็นในการใช้งานนะครับที่น่าสนใจก็มีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมระบบช่วยเบรกนะครับช่วยเบรกทั้งรถยนต์วัตถุขนาดใหญ่รวถึงมีมอไซค์ตัดผ่านนะฮะแล้วก็จะมี แคทีฟพื้คอนทอนครับทำงานตั้งแต่ความเร็วต่ำเลยสตาร์เป็นโคด้วยมีช่วยควบคุมช่องทางจราจรนะครับเบรนคิปปิ้งเบ็นบีพัชเจอร์เลอร์น,นะครับตรงนี้ก็มีมาให้ปกตินะครับมีมาครบตออจากนี้ก็จะมีไบสปอร์ตนะครับเตือนจุดดับสายตาอย่างที่บอกไปนะครับเตือนทั้งเสียงนะครับแล้วก็มีภาพ ประกอบครับที่แผงน้าปัดึงเป็นจอสีที่ชัดเจนครับขนาด12.3นิ้วนะฮะเวลาเราถอยหลังก็จะมีระบเตือนเลี้ยวข้ามิกกงเอลอืดให้ด้วยถ้ามีรถตัดผ่านในตำแหน่งจุดดับสายตาอจากนี้ครับระบบความปลอดภัยก็ยังมีกล้องมองภาพรอบคันมาให้เลยนะครับก็มีที่เราถอยหลังเวลาที่เราขับขี่ในพื้นที่จำกัดน,นะครับก็จะมี แบบ360รัอแบบ360องศาแต่เวลาเราขับขี่เนี่ยสามารถที่จะเลือกเปิดกล้องดูได้อีกนะครับที่บริเวณคนซนกลางนะครับดูได้ทั้งตอนรถขับอย่างผมวิ่งตอนนี้ครับความเร็วประมาณ70เนี่ยกล้องก็ยังทํางานอยู่ดูรถด้านหลังนะครับล้วก็ดูภาพมุมสูงเวลารถวิ่งได้ตรงนี้ดีเลยครับนะฮะสำหรับคนที่ชอบเทคโนโลยี ตัวกล้องก็มีความคมชัดพอสมควรนะครับแม้ว่ารถวิ่งที่ความเร็วประมาณ60-70เนี่ยก็ยังดูได้ชัดเจนอยู่นะฮะประมวลผลบนหน้าจอกลางขนาด12.3นิ้ว ตลิตรนะฮะตามค่า Eco s t i cker ในรุ่นนี้ครับเขาจะเคมอัตราสิ้นเปลืองไว้ที่13.5กิโลเมตรต่อลิตรส่วนรุ่นขับเพื่อน2ล้อครับ e อ็กซ์เนี่ยอยู่ที่14.5กิโลเมตรต่อลิตรขับขี่ใช้งานจริงช่วงนี้ก็ทำได้อยู่ที่12.8กิโลเมตรต่อลิตรครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีครับช่วงที่ถนนโล่งๆขับขี่ด้วยความเร็วตรงที่ปกติอัตราสิ้นเปลืองจะทำได้สักแค่ไหน สองของการเดินทางตอนนี้เซตศูนย์ใหม่แล้วนะครับเป็นช่วงออกนอกเมืองแล้วการจ,ะะจราจรเริ่มโล่งแล้วจุดหมายปลายทางช่วงนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ําห้วยเปือนนะครับในจังหวัดนครนายกช่วงนี้ก็เริ่มทําความเร็วได้มากขึ้นนะครับด,ดูสวัสดิ์ในช่วงความเร็วสูงหน่อยนะครับความเร็วเฉลี่ยที่ใช้ก็ประมาณ8090ไม่เกินร้อย ดวัตาสิ้นเปืองกันหนึ่งช่วงนะครับในเรื่องของสมรรถนะไล่เรียงกันทั้งเครื่องยนต์ทั้งแฮนดลิงของช่วงล่างรวมถึงน้ำหนักพวงมาลัยนะครับในเมืองที่ความรู้สึกค่อนข้างที่จะเบานบในแง่มุมของทัศนวิสัยนะครับด้วยความที่เป็นรถ SUV ขนาดใหญ่นะครับมุมมอง ค่อนข้างโปร่งนะฮะเท่าที่ดูกระจกบานหน้าเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะองศาลาดเอียงกําลังดีนะครับเสาคู่หน้าเนี่ยก็ไม่ได้บดบังสายตาถือว่าให้มุมมองได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับมันกว้างตัวบอดนั่งเองนะครับก็สามารถที่จะปรับด้วยไฟฟ้าเดินหน้าถอยหลังยกขึ้นได้ครับผู้ขับที่ ตัวเล็กหน่อยครับไม่ว่าคุณผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยสามารถยกเบาะสูงได้ทําให้มุมมองต่างๆในการนั่งเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นได้ชัดเจนตัวกระจกมองข้างก็มีขนาดใหญ่มองเห็นได้เด่นชัดตัวกระจกชุดนี้ถือว่าดีไซน์ค่อนข้างล้ําด้วยเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยตัวไฟส่องสาว่างของไฟเลี้ยวเขาจะเป็นดีไซน์ที่สวยงามครับอยู่บริวเวณตัวกรอบกระจกครับคล้ายรูปตัว C สวยดีครับแปลกไปอีกแบบหนึง่งเพิ่งเคยเห็นนะครับรูปแบบกันดีไซน์แบบนี้โดยรวมตำแหน่งท่านั่งถือว่าทำได้ดีเลยครับตัวรถมีขนาดใหญ่แต่ยกเบาะได้ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ตัวบาะเนี่ยอกกระชับได้ทั้งต้นขาได้เต็มดีฮะแล้วก็ตัวแผ่นหลังรองรับได้ดีนะครับตัวเบาะในรุ่นท็อปแพททีมเนี่ย เขาจะคุมด้วยหนังสีครีมเป็นเนปป้านะครับให้ความนุ่มนวลผิวสัมผัสที่ดีนะครับตัวเบาะก็มีระบบระบายอากาศด้วยนะครับสามารถที่จะกดเพิ่มแรงลมระบายอากาศได้เวลาเราขึ้นรถเวลาตากแดดไว้นะครับทั้งเบาะคู่หน้าระบายอากาศระบายลมได้นะครับเป่าลมได้แล้วก็มีเมมโมรีของเบาะเนี่ยสองตำแหน่งด้วยสามารถกดได้ที่ตัวแผงข้าประตู โดยรวมตำแหน่งท่านั่งถือว่าค่อนข้างโอเคสำหรับรถรุ่นนี้ถนนเริ่มโล่งนะครับเริ่มใช้ความเร็วสูงอัตราเร่งในช่วงของการเดินทางความเร็วคงที่อยู่ประมาณ80-90นะครับลองกดคันเร่งชุด ตาเร่งมาแบบนวลๆนะครับแต่ก็ทันใจตอนนี้ผมยังใช้โหมดอีโคอยู่นะครับไม่ได้ใช้โหมดสปอร์ตอัตราเร่งก็ถือว่าเพียงพอครับในเรื่องของการเร่งแซงในช่วงการเดินทางนะค,ความเร็วสูงสุดก็อย่างที่บอกครับรองรับไว้ถึง190กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้อัตราเร่งช่วงการเดินทางเนี่ยทำได้ทันใจแหละช่วงความเร็วร้อย เสียงลมที่เล็ดลอดนะครับผ่านเข้ามาในห้องดยาสานเนี่ยถือว่าทําได้ค่อนข้างดีเก็บเสียงดีนะครับแต่ว่าตัวถังจะค่อนข้างต้านลมนะครับเป็นตัวถังทรง s u v ขนาดใหญ่เนี่ยเขาเก็บเสียงได้ค่อนข้างดีเลยเสียงของพื้นถนนนะครับก็ไม่ดังเกินไปนะครับเก็บเสียงได้ดีเสียงของยางเสียงของพื้นต่างๆเนี่ยเล็ดลอดเข้ามาน้อยและที่น่าชมอีกจุดหนึ่งก็เป็นในเรื่องของเสียงของเครื่องยนต์เนี่ยแหละครับ เขามีการเก็บเสียงได้ดีจังหวะที่กดคัเนเร่งหนักๆจมไปนะฮะเสียงเครื่องยนต์ไม่ได้คำรามเกินไปนะครับเก็บได้ค่อนข้างดีเลยแม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลอันนี้ถือว่างานงานดีครับงานประกอบของเวียดนามในช่วงนี้ไม่ธรรมดานะครับคันนี้ก็ประกอบเวียดนามนะเรียกว่าคุณภาพการขับขี่โดยรวมครับทั้งเครื่องยนต์ าการเก็บเสียงแฮนด์ลิ่งในการกับขี่เนี่ยทำออกมาได้ดีครับสมกับก,การเป็นรถระดับแฟดชิปของคุณได้ละครับราคาค่าตัวก็อย่างที่บอกไปคันนี้ก็2,490,000บาทค่าตัวค่อนข้างทำมาดีนะครับขอเป็นรถ จากเวียดนามก็ได้ราคาที่ย่อมเยาวลงภาษีต่างเนี่ยก็ถูกลงขยับมาเป็นผู้โดยสารด้านหลังบอนนั่งแถวที่2นะครับแต่ก่อนอื่นจะบอกว่าความสะดวกสบายเป็นยังไงผมเล่าข้อ่าวนิดน,นึงนะครับในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกนร,รูปลักษณ์ภายนอกของคุณดพาริเศตนะครับต้องบอกว่าตัวถังนี่ค่อนข้างเป็นดี u v ที่บิ๊กไซส์เลยครับใหญ่กว่ารถยนต์ในกลุ่มเดียวกันค่อนข้างชัดเจนครับไม่ว่าจะเป็นค่าย ญี่ปุ่นเองหรือค่ายจีนนะครับคันนี้ก็ขุมพลังดีเซลอย่างที่บอกไปนะครับในเรื่องของตัวถังเนี่ยขนาดมิติเนี่ยค่อนข้างใหญ่ในสไตล์ดีเซ gment ทำให้้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างปลอดโปร่การดีไซน์รูปลักษณ์ด้านหน้านะครับจะโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์รถยนต์อเมริกันนะครับตกแต่งด้วยสีดาร์กเมทัลลิกโทนนะครับมีความดุดันค่อนข้างในสไตล์อเมริกันจ้าจ้าเลย ะะแล้วก็ชุดไฟเนี่ยจะเป็นแบบฟูล LED นะครับแล้วก็ไฟส่องสวง่างลนกลางวันแบบ LED พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับเรียกว่าชุดไฟมีความแพลผ่พามีความทันสมัยนะครับในสไตล์รถยนต์ยุคใหม่อย่างชัดเจดนข้างตัวถังเขาจะโดดเด่นด้วยไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับดีไซน์ทุกเล่นค่อนข้างสวยงามนะครับแตกตาไปจากรถยนต์รุ่นอื่นๆ ด้านหลังก็จะโดดเด่นด้วยชุดไฟท้ายเป็นแบบ LED เต็มระบบนะครับดีไฟค่อนข้างสวยงามลงตัวรับกับบุคลิกตัวรถนะครับดูดูดันดูธรรมะธรแมงนะครับมีความทันสมยัยมีลูกเล่นที่ล้ำสมัยนะครับอ่ะทีนี้มาโฟกัสที่ห้องโดยสารที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้นะครับเป็นแถวที่2ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของบอบ์ดนั่งแถว2นะครับด้านหน้า2ด้านหลัง2ด้านหลัง3นะครับอร์ด,ดนั่งที่ผมนั่งนะครับในโซน ผู้โดยสารด้านหลังนะครับจะเป็นแบบกัตตันซีทนะครับเบาะแยกนะครับใครมีตัวเล็กเด็กๆก็สามารถเดินทะลุเข้าหากันได้สะดวกสบายครับตัวเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังนะครับปรับแบบแมนนวลนะฮะอุปกรณ์ด้านหลังเนี่ยถือว่าจัดมาค่อนข้างเอาใจครอบครัวใจผู้บริหารด้วยนะครับตัวสัลูปนะครับก็จะเป็นแบบ2ตอนนะครับด้านหน้าจะเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ามีม่านแบบรูดแมนนวลครับด้านหลังจะเป็นแบบฟิกนะครับแต่ก็จะมีม่านเปิดปิด ก็ช่วยเสริมความสะดวกสบายเสริมความผ่อนคลายในการเดินทางส่วนระบบปัาอากาศนะครับนอกจากดอัโซนด้านหน้านะครับด้านหลังก็จะมีชุดแอร์แยกอิสระนะครับควบคุมความแรงของลมอุณหภูมิได้นะฮะช่องแอร์ก็จะอยู่เหนือเพดานหลังคานะครับมีระบบเป่าลมบอะด้านหลังด้วยนะมีความ V.I.P. เหมือนกันนะนะครับนอกจากนี้ครับ การเชื่อมต่อต่างๆก็จะมีช่องเสียบ USB ค่อนข้างเยอะเลยคันนี้นะครับมีทั้ง Type A ด้านหน้า Type C ด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังจะมี Type C อีก2จุดนะครับอยู่ด้านหลังเบาะนั่งนะครับตรงนี้มีลูกเล่นที่ใช้งานได้สะดวกสบายเพราะสามารถที่จะเสียบชาร์จโทรศัพท์แล้วก็วางแท็บเล็ตหรือวางโทรศัพท์กันที่เก็บของด้านหลังเบาะได้นะครับและแถวที่3นะครับก็มี USB อีกสองจุดครับบริเวณที่วางแก้วน้ํรียกว่าช่องเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยจัดมาค่อนข้างครบรองรับการใช้งานได้ทั้งสามแถวเลยนะฮะในส่วนของความกว้างขวางโป่งโล่งด้วยความที่เป็นตัวถังใหญ่ๆนะครับมีฐานล้อที่กว้างเนี่ยทำให้เรานั่งค่อนข้างสบายพื้นที่วางขาเนี่ยเหลือเฟือเลยนะครับพื้นที่เหนือลัาคาน่อนข้างโป่ง ว่าเป็นตัวถัง SUV แต่นั่งสบายใกล้เคียงกับรถตู้ MPV ขนาดใหญ่เลยเดินทางกันยาวๆนะครับตอนนี้ในช่วงที่ผมขับขี่ก็จะถึงจุดหมายแล้วครับที่อ่างเก็บน้ำหว้ยปือระยะทาง53.5กิโลเมตรช่วงออกนอกเมืองครับถือว่าใช้ความเร็วค่อนข้างสูงแล้วนะครับส่วนใหญ่จะเกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับแต่ก็ไม่เกิน120กิโลเมตรต่ชั่วโมงครับตามกฎหมายกําหนดอัตราสินเปลืองช่วงนี้อยู่ที่13.4กิโเมตรต่อลิตรถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าการขับขี่ช่วงนี้ความเร็วไม่คงที่นะครับค่อนข้างแปรผันตามสภาพจราจรแล้วก็มีการทดลองในเรื่องของอัตราเร่งตัวเลขที่ได้ครับ13.4กิโเมตรอลิตรเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกับ Eco St i c k e r ครับ ค่าความประหยัดจากโรงงานที่เขมไว้ที่13.5ก mm. ิโลตรตลิตรในช่วงที่ผมขับขี่นะครับจากกรุงเทพเนี่ยมาถึงนครนายกก็ประมาณ100กิโลเมตรว่าคุณภาพโดยรวมนะครับของคุณใดบริเศทในเกรท,ท็อปสุดนะครับเด็ดทีราคาค่าตัว2 4 9 0 0 0 0บาทเนี่ยมีความคุ้มค่าในตัวนี้ค่อนข้างสูงเลยนะสหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามแะรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง y o u t u สองช่องของเราครับทั้งเด็กพีชชอนัลรวมสิงออเทอเพสไทยแลนด์ด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ